I don't wanna play in your
โอ้
yard. I don't like you anymore.
ฉันไว้ใจเขาได้ไหม
You'll be sorry
ผมไว้ใจเธอได้ไหม
when you see me.
ตัวคุณมีบางอย่างที่พิเศษ
เดี๋ยวเด็กๆจะตื่น
ผมอยากจะไป
ฉันอยากจะกลับแล้ว ฉันอยากจะกลับไป เหมือนเมื่อก่อน
เจ้าที่ปีศาจ Keeper ทุกที่มีท่าน 27 พฤศจิกายนนี้ในโรงภาพยนตร์